แฟน
ครับ
หลายคนแบบว่าทักเราว่าหน้าเหมือนเมฆจิรกิจมากค่ะ อันนี้
อือฮึ
เจอบ่อยไหมคะ
อือฮึ บอกเลยว่ามีเรื่องเล่า
เออเล่าโอเคเล่าเลยค่ะ
เรื่อง เล่า <chuckles> แต่มันยาวมากล้อเล่นไม่ยาวขนาดนั้น คือก็มันก็หลายปีแล้วนะพี่ตั้งแต่ช่วงที่เป็นกระแสเด็กปั๊มใช่ไหมมันก็เลยแบบคนก็คุ้นหน้าเรามากขึ้น แล้วคนก็เริ่มจับว่าเอ้ยหน้าเหมือนพี่เมฆว่ะอะไรอย่างเงี้ย จนแบบว่าคนก็แท็ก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 พี่เขาไปจน รู้สึกว่าพี่เขาจะมา add Facebook ผมมั้งแต่เฟซผมอะเป็นเหมือนแค่รับเพื่อนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆก็เลยไม่ได้รับไป <laughs> คือช่วงนั้นก็คือเป็นกระแสจนบางทีรู้สึกว่าพี่เขาแบบ เรียกว่าไง แอบแบบหงิดๆนิดนึงอะแต่ล่าสุดเนี่ยเรื่องเล่าคือ
เออ
เขามา follow ผมใน IG แล้วก็มาทักผม แล้วก็เหมือนตอนนี้เขาเปิดยิมอยู่ใช่ไหมแล้วเขามาส่อง IG ผมเขาบอกว่าเอ้ยเห็นว่าชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวมี plan ว่าถ้าไปยิมพี่เขาเมื่อไหร่เนี่ยจะถ่ายรูปแล้วก็จะลงโซเชียลแล้วบอกทุกคนเลยว่าเหมือนมากไหมครับ
ขอ <laughs>
<laughs> ให้เห็นกันไปเลย
อย่างเวลาลงรูปใน Facebook มันจะแท็กหน้าอัตโนมัติเงี้ยมันมีแบบแท็กชื่อแบบ ผิดบ้างไหม
เท่าที่ผมเห็นยังไม่มีนะพี่
อ๋อเหรอ
มันไม่น่าเหมือนขนาดนั้นนะ <laughs>
<laughs> ยังมีแบบเคยมีคนทักผิดบ่อยไหม
ไม่หรอกครับ
เข้ามาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ไม่คือเหมือนว่าพี่เมฆอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
เออเออเออ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่บอกว่าหน้าเหมือนพี่ณเดชน์จังเลยอ่ะไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่นแรงเล่นแรง
โอ้ ย เออ
ล้อเล่นไม่มีครับไม่มีไม่มี
ยังไม่มีเนาะคน เข้ามาแบบทักผิดอย่างเงี้ย
ยังเลยครับยังเลย
เออส่วนเราคิดว่าเราเหมือนไหมเวลาส่องกระจก
เอาจริงๆอ่ะมันก็มีรูปบางรูปที่เขาแท็กมาในบางมุมนะผมว่า
อืม
ก็มีส่วนคล้ายใช่ใช่แต่ว่าถ้าเทียบเอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็เหมือนคนหน้าคล้ายๆกันนะพี่มันจะมีแค่
อืม
บางมุมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่เมฆเขาเท่กว่าเยอะผมว่า
<chuckles> เออแต่เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันเดี๋ยว
ได้ผมใช่เซลฟี่ถ่ายลงเลย <laughs>
เซลฟี่ถ่ายรูปด้วยกัน <chuckles> อ่ะอัปเดตผลงานนิดนึงครับปีเตอร์แพนตอนนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โห ตอนนี้นะครับแน่นอนก็มีซีรีส์นะครับ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับก็ On Air AIS Play ภายใน ปีหน้าแหละ ไม่ต้นปีก็กลางปี ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจบอกอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ฝากติดตามมันนั้นด้วยแน่นอนเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผม แล้วก็ ละครนะครับทางช่อง 3 ก็จะมี เลือดเจ้าพระยานะครับ ที่กำลังถ่ายทำอยู่ มามีที่รัก เดี๋ยวก็จะมีพรหมลิขิตครับพรหมลิขิตแล้วก็
อืม อ๋อผมลิขิตด้วยเหรอ
รากแก้วนะครับกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็
อืม
เดี๋ยวนิดนึง อีกอันนึงนะครับเป็น ถ่ายจบแล้วถ่ายจบนานแล้ว น้ำผึ้งขมอะไรเงี้ยครับคาดว่าน่าจะได้ on ปีหน้า
งานก็ค่อนข้างเยอะนะเออรู้สึกว่าตัวเองแบบละครรุมไหม
น่าจะประมาณนี้ คือเรียกว่า ผมพร้อมที่จะทำงานแล้วมากกว่าครับตอนนี้แล้วพอเราพร้อมแล้วเราก็
อืม
แจ้งทางช่องและผู้ใหญ่ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เขาใจดีแล้วเขาก็ส่งงานให้ไม่ว่าจริงๆผมก็ไม่เกี่ยงเลยงานเล็กงานใหญ่งานรับเชิญใดๆแค่ให้เราได้ทำงานแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเพราะว่าที่ผ่านๆมาผมก็แน่นอนว่าเซ็นช่องอยู่ก็สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเหมือนเราปรับตัวด้านการเรียนด้วยอะไรต่างๆ
อืม
จนเนี่ยปีนี้รู้สึกว่า เราพร้อมที่จะลุยงานแล้ว
อืม
แล้วก็ขอทางช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้งานมาก็ต้องบอกว่า เหนื่อยแต่ก็มันสนุกมากครับก็7วันก็
ทำงานเต็มเลยว่า
เปลี่ยนกลับบ้านไปก็เปลี่ยนสมองเปลี่ยนตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ไปเป็นอีกตัวหนึ่งใช่
มีสับสน character บ้างไหมคะ
มีบ้างครับแต่มันไม่ถึงกับมันจะเป็นแบบเหมือนกลิ่นอายมากกว่าในบางทีมันจะมีท่าทางของตัวละครที่เราไปใช้กับอีกเรื่องหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ใช่ๆเออเราต้องแบบแต่ว่ามันมีเทคนิคค่อนข้างเยอะในการที่จะ
ติดมาเหรอ
เรียกว่าสวิตช์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ
งานเยอะขนาดนี้นี่คือเรามูด้วยหรือเปล่าหรือยังไงหลายคนแบบนักแสดงหลายคนเขามูนะของานอย่างเงี้ย
ผมว่าผมไม่ใช่สายมูนะแต่ว่าถามว่าช่วงหลังๆก็มาเรียกว่ากราบไหว้แล้วก็เหมือนเคารพ
อ้าวเหรอ
ทางผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมากขึ้นไหมทำครับทำมากขึ้นแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราก็มีสติมีสมาธิในการทำแล้วเหมือน
อืม เออ
มันเป็นการตั้งมั่นตั้งจิตของเราด้วยที่เราจะแบบจะทำงานกับตรงนี้จริงๆเราบางทีเราก็ไม่ได้สำคัญว่าเออต้องเป็นพระองค์ไหนต้องเป็นท่านไหนแต่ว่ามองเป็นสัญลักษณ์มองเป็นความให้เราเหมือนตั้งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่เราทำอาชีพของเรามากกว่า
คิดว่าเกี่ยวไหมกับการที่แบบเราหันมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยทำให้แบบเราปังมากขึ้นอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับก็ แต่ละคนก็ พี่ถามว่าอะไรนะปะคิดว่ามีเกี่ยวไหมใช่ไหม
เออเกี่ยวไหมที่เรามู
พอเราเรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือพอเหมือนเราได้ไปไหว้ได้ตั้งมั่นกับตัวเองแล้วอะผมว่าอันนั้นน่ะมันส่งผลให้เรา ทางด้านจิตใจอะให้เราตั้งใจทำงานแล้วก็เหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดมากกว่าในการที่จะดึงงานหรือว่าผู้คนหรือว่าการที่เราจะทำตัวอะไรพวกนี้มากกว่าครับใช่ๆ
อืม อืม หลายคนก็ยังโฟกัสเรื่องของสัญญาของเราทางช่อง3ตอนนี้คือยังไงครับ
โอ๊ยยังอยู่กันอีกยาวครับ <chuckles> ยังอยู่
ยังอยู่ เออเพิ่งต่อหรือยังไง
จริงๆเพิ่งต่อไปครับเพิ่งต่อไปได้ไม่นานนี้ครับผม
อืม อืม
ก็ใช่ครับก็ยังมีผลงานให้ติดตามอีกยาวนานแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ต่ออีกนานอีกกี่ปีคะ
อ่า5ปีครับ
อืม
5ปีครับ
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมก่อนที่จะต่อ
เอาจริงๆก็นานอยู่เหมือนกันครับก็แต่ทางผู้ใหญ่ก็โชคดีที่ทางผู้ใหญ่เขาเข้าใจตอนช่วงที่จะหมดอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามหาลู่ทางใดๆแต่ว่าผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจให้เวลาเราจนถึงสุดท้ายแล้วก็
อืม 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 ต่อ
ไปพูดคุยแล้วก็
เออ
จริงๆก็เรียกว่าไงเรามีความสุขที่ได้อยู่บ้านใหญ่ช่อง3เนี่ยแหละครับแล้วก็มีพี่ๆมีผู้ใหญ่ ทั้งหมดด้วยทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าเป็นสังคมเป็นบ้านที่อบอุ่นเราถึงเลือกอยู่ต่อด้วย
เขาให้โอกาสเขาให้สิทธิพิเศษอะไรอะไรกับเราบ้างข้อเสนออะไรพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นไหม
ไม่มีเลยนะพี่เอาจริงๆ
เอ อ
ไม่มีเลยคือเขาก็บอกพูดกันตามตรงนะครับไม่ว่าจะเรื่องไหน
เออ
เราส่วนเราเราก็บอกในเรื่องของเราที่เราอยากจะทำงานอยากจะพร้อมจะลุยงานแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ส่งงานมาให้ตรงเนี้ยครับก็จริงๆผมว่าตรงเนี้ยโอกาสของทุกคนเท่ากัน
อืม
ทุกคนแล้วก็มันอยู่ที่การ ตั้งใจในการไป cast ไปการทำงานการทำการบ้านของเราในแม้แต่ในช่วงวันหยุดหรือช่วงว่างอะไรอย่างงี้ด้วยครับใช่มีผลแน่นอน
ตอนนี้เราก็ happy เนาะ
happy ครับ happy มากมี
รอติดตามผลงานกัน
ขอบคุณมากครับพี่ <chuckles> ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ